โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่ง อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่ได้ส่งเสริมให้มีกลุ่มยุวเกษตรกรขึ้นในโรงเรียน เพื่อจัดการเรียนรู้ ปลูกฝังให้นักเรียนดำรงชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง และรักอาชีพด้านการเกษตร ประกอบกับประชาชนในอำเภอคลองหอยโข่ง มีอาชีพการเกษตร และนักเรียนในโรงเรียนส่วนใหญ่ เป็นบุตรหลานเกษตรกร การให้ความรู้ด้านการเกษตรแก่เด็กนักเรียน เพื่อให้เกิดทักษะจะสามารถช่วยผู้ปกครองทำการเกษตรได้ ตลอดจนสามารถนำความรู้ใหม่ๆ ไปถ่ายทอดให้กับผู้ปกครอง เพื่อใช้พัฒนาอาชีพด้านการเกษตรได้อีกด้วย โดยได้รับการสนับสนุนจากโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โครงการทหารพันธุ์ดี กองพลพัฒนาที่ 4 ค่ายรัตนพล อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา และสำนักงานเกษตรอำเภอคลองหอยโข่ง ได้เข้ามาให้ความรู้ด้านการเกษตรแบบครบวงจร มีการจัดสรรพื้นที่ดำเนินกิจกรรมด้านการเกษตร ทั้งการส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว การเพาะเห็ด การเลี้ยงสัตว์ การประมง การแปรรูป การถนอมอาหาร และการทำปุ๋ยชีวภาพเป็นต้น เน้นผลผลิตทุกอย่างต้องปลอดภัยไร้สารเคมี 100% โดยกำหนดให้นักเรียนผู้ปกครอง เป็นผู้รับผิดชอบกิจกรรมการเกษตรร่วมกัน และมีครูประจำชั้นคอยดูแล เป็นการฝึกความรับผิดชอบ ความมีวินัยควบคู่ไปด้วย
เราได้ถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของการ ทำการเกษตร ในเรื่องของการผลิต และก็บริโภคอาหารปลอดภัยให้กับนักเรียนในโรงเรียนนะคะ รวมถึงในเรื่องของ การรวมกลุ่ม และก็การที่นักเรียนได้นำความรู้ตรงนี้ไปขยายต่อใน ชุมชนให้กับพ่อแม่ที่บ้านนะคะ เพื่อที่จะได้ผลิตอาหารให้กับครัวเรือนได้ปลอดภัยและก็พอเพียงนะคะ
ผลจากการดำเนินงานของกลุ่มยุวเกษตรกรในกิจกรรมต่างๆ ได้นำผลผลิตเข้าสู่โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนคลองหอยโข่งทุกคน ได้รับประทานอาหารกลางวันที่มีคุณภาพอย่างเพียงพอ เหมาะสมกับการเจริญเติบโตตามวัย มีสุขภาพอนามัยที่ดี และเป็นการเผยแพร่ความรู้ด้านโภชนาการให้กับนักเรียน ผู้ปกครอง รวมทั้งชุมชน ได้มีความรู้เกี่ยวกับการบริโภคอาหารที่ถูกหลักโภชนาการ นอกจากนี้ผลผลิตส่วนที่เหลือได้นำไปจำหน่ายเป็นรายได้ของกลุ่มยุวเกษตรกร
ให้นักเรียนนำความรู้นี้นะครับทุกอย่างเอาไปใช้ที่บ้านแนะนำพ่อแม่พี่น้องครูไปดูที่บ้านด้วยบางส่วนก็นำผลิตภัณฑ์ที่นักเรียนทำที่บ้านเอามาขายให้โรงเรียนนำเข้าสู่โครงการหาอาหารกลางวันด้วยบางอย่างนะครับเพื่อเป็นการเรียกปลูกฝังทัศนคติที่ดีในเรื่องเกษตรให้แก่นักเรียนเพราะว่าสนอง โครงการพระราชดำริด้วยเพราะโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนเน้นเกษตรแล้วก็ทำเรื่องเกษตรมาโดยเฉพาะหลายปีแล้วเพราะว่าบริบทมันเหมาะสม ทั้งพื้นที่ทั้งผู้ปกครองทุกอย่าง นักเรียนจะมาทำวันละ5คนมาผลัดเวรแล้วก็ไม่ขาดเลย เต็มใจแล้วก็เด็กก็มีความภาคภูมิใจมาก
การจัดให้มีกลุ่มยุวเกษตรกรช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับสถานศึกษา และสามารถพึ่งตนเองได้ในการจัดการอาหารกลางวันได้อย่างยั่งยืน เกิดการเรียนรู้และสามารถนำความรู้ไปปฏิบัติจริงที่บ้าน และขยายผลสู่ชุมชน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเองและชุมชน ไปสู่การใช้ชีวิตที่มีความสุขแบบพอเพียง ได้ตามที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชดำริให้โรงเรียนจัดตั้งโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เพื่อมุ่งเน้นที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อให้นักเรียนมีอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และการพัฒนาสุขภาพอนามัยของเด็กไทยทุกคน ลดปัญหาภาวะทุพพโภชนาการ และพัฒนาเยาวชน ให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ในการที่ผมเข้ามาในกลุ่มยุวเกษตรกร ได้มีความรู้ด้านเกษตร ในการปลูกผัก เลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลา และการเพาะเห็ด เรื่องการใส่ปุ๋ย รดน้ำ ดูแลกำจัดวัชพืช และเก็บเกี่ยวผลผลิตครับ ซึ่งผลผลิตที่ได้นำมารับประทานอาหารกลางวันที่โรงเรียน ในการที่ผมรับประทานอาหารครบ 5 หมู่ทำให้ร่างกายของผมแข็งแรง และพัฒนาสมองได้ดีขึ้นครับ นอกจากนั้นผมและเพื่อนๆได้นำความรู้ไปใช้กับครอบครัว ครอบครัวผมได้ลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มรายได้ขึ้นครับ
ปัจจุบันโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งเป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้และศึกษาดูงานให้กับหน่วยงานและโรงเรียนต่างๆได้รับรางวัลมากมาย ยืนยันได้ถึงความพร้อมของทางโรงเรียน ซึ่งจะเป็นศูนย์การเรียนรู้และถ่ายทอดด้านการเกษตรสู่สังคม และการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน สนิทศรีสุวรรณโนถ่ายภาพ สุภาวดี บุญมี ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสงขลา